ฉันกำลังจะไปเขียนคำว่าตายบนหน้าของแกว่าแต่คำว่าตายมันสะกดยังไงไม่อย่าเข้ามา กระสุนจะหมดแล้วเป็นเศษกระดาษที่วางไว้อยู่ว้าย อย่าฉันโดนตาม เฮ้ยโอ้โห พวกเองมาทำอะไรตรงนี้ไปครับจุกจุกจุกแล้วก็กระสุนกระสุนเราจะเก็บห้องนี้ให้หมดไหมเผื่อจะได้ของ ไป ลูกซองมันฆ่าได้ทีละ2ตัวเลยเหรอเนี่ยเพิ่งรู้ โอ้โหโอ้โหยิงกี่นัดก็จะตายไม่ได้อะไรด้วยนะประเด็นนึกว่าจะได้ของกูฆ่าไปทำไม ฮึบ จุกไปหนึ่งที จุกไปอีกที ขอเดินขึ้นไปข้างบนหน่อยเมื่อกี้เอาอ้อมขวามาใช่ไหมมันน่าจะมีอ้อมซ้ายนะ อะไรอยู่ ห้องด้านซ้ายนะฮะว้าวเชี่ยเลือดเต็มห้องนะฮะทุกคนไปอุ้ยไอ้นี่อีกแล้วเหรอกูต้องเจอมึงอีกแล้วเหรอเราจะเก็บไอ้นี่มันได้ยังไงฮะถามจริงจะโดนฆ่าไหมเนี่ย ฆ่าไปก็ไม่ได้อะไรนะแถมเราน่าจะโดนฆ่าอีกสักตั้งหากไม่มีอะไรเลย ไปกันต่อ ไปห้องนี้อีกสักห้องนึงครับอุ้ย อู้ ต้องยิงให้หมดเลยเหรอฮะถามจริง สัตว์หัวเลือดกูอุ้ยเราเจอซูเปอร์คอมพิวเตอร์ว่ะทุกคนอันนี้มีกระพริบกระพริบมันคืออะไรกันแน่กดเข้าไปครับโอ้ย enter the code ฮะทุกคน5 4 1 6 9 pass ด้วยประตูเปิดนะฮะชั้น3ประตูเปิดบอกให้ไปที่ชั้น3นะประตูเปิดแล้วแต่มันคือประตูไหนวะประตูห้องน้ำเหรอวะประตูอะไรที่เปิดฮะถามจริง ไม่น่าใช่ประตูห้องน้ำอย่ามาตามฉันออกขึ้นไปอีกชั้นนึงแน่เลยอันนี้มันอยู่ชั้น2นี่ฉันขอ save หน่อยได้ไหม ไปเดินขึ้นไป เฮ้ย อ๋อกระต่ายอะโถนึกว่าถุงพลาสติก <laughs> น้องกระต่ายนอนน้องกระต่ายพูดได้นะฮะทำไมถึงพูดได้ล่ะใช่แล้วฉันสามารถพูดได้ที่จริงแล้วฉันคือเอลฟ์คนที่จะมาปกป้องมนุษย์น่ะอ๋อมันคือเอลฟ์นะเอลฟ์ที่มาปกป้องมนุษย์เหรอ ตอนนี้มีสัตว์ประหลาดทั่วทุกที่เลยฉันหวังว่าฉันจะสามารถช่วยผู้คนได้มากกว่านี้ <laughs> เท่มากเลย พอเจออะไรแบบนี้ทีไรจะรู้สึกว่าแม่งไม่น่าใช่อ่ะตามฉันมาสิฉันจะปกป้องเธอเองอ๋อมีของอย่างเช่นกระสุนกับอุปกรณ์เพิ่มเลือดนะฮะมันบอกให้ตามไปนะเชื่อได้ไหมเนี่ยโดนหลอกไปกระซวกไส้แน่ๆเลยอ่ะเราโดนล่อซื้อแน่ๆแต่เรายอมฮะไปเรายอมโดนล่อซื้อขากู นั่นไงอีตายเวนเสียหรือยังไม่ ฉันไม่ชอบห้องนี้เลยแต่กระต่ายแกอยู่ไหนอยู่นี่นี่เองได้โปรดเถอะมันเป็นเรื่องล้อเล่นกันใช่ไหมนั่นไงไอ้ <laughs> อีตายเวนมึงจะมากันเยอะเกินไปแล้วโอ้โหเลือดติดปากด้วยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเรียบร้อยครับทุกคนโอ้โห เป็นการตายที่ซอฟที่สุดแล้ว คือมันหายไปเลยทั้งตัว นะอีนางกระต่ายเวนอีกนอมันไปฉันจะเมิกเฉยแกแต่ถ้าเข้าไปในห้องนั้นก็โดนอยู่ดีใช่ไหมห้องเชือดนะฮะ <laughs> ห้องเชือดที่แท้ทรู หรือเราบวกกระต่ายได้ป่าวะถ้าเราใช้ลูกซองแล้วเราไปบวกกระต่ายได้ไหมเพราะเมื่อกี้คือเข้าไปก็คือยังไงก็ตายใช่ไหมแต่ถ้าเราเข้าไปอย่างเงี้ยอาจจะรอดได้นะ เพราะมีกระตุกซองนะน่าจะได้อยู่นะลองดู อ๋อเข้าไม่ได้เลยว่ะโอ้โหมึงล็อกประตูเลยนะมึงรู้ทันใช่ไหมฮะ นึกว่าจะแบบมีบวกกระต่ายนะฮะไปห้องซ้ายมือ โอ้โห บั๊กครั้งยิ่งใหญ่นะฮะไฮคิโอทำไมถึงรู้จักชื่อฉันล่ะเพราะว่าเธอคือ character ในเกมนี้ไงล่ะพวกเรารู้หมดแหละเกี่ยวกับเรื่องของเธอน่ะมันคือเกมจริงๆเหรอใช่เลยพวกเราเป็น character ในเกมนี้น่ะ <laughs> ฉันเป็นแค่ NPC เธอสามารถขยับหรือคุยจริงๆแล้วเนี่ยเราค่อนข้างอิจฉาเธอนะฉันจะทำยังไงต่อไปดีล่ะก็แค่สู้ต่อไปแต่ก็ระวังไว้นะสำหรับ monster ที่จะตัวใหญ่มากๆแล้วก็คอยกินผู้คนน่ะ monster ตัวใหญ่มากๆแถมยังกินผู้คนอีกด้วยเนี่ยนะใช่ระวังตัวด้วยโอ้โห เดี๋ยวนะนี่คืออะไรอ่ะอ๋อมันคือ bug ป่ะมันคือ bug C D E F G A B โอ้ปวดตาเลยดูเมื่อกี้ <laughs> ก็คือเราเจอคนที่ติด bug คนที่สองนะเขาบอกว่าเขาเป็นแค่ NPC นะฮะที่ไม่สามารถขยับไปไหนได้ตามดั่งใจนึกนะก็จะทำได้แค่คุยอย่างเดียวแล้วก็ได้เตือนเราไว้ว่าระวังกับ monster ตัวใหญ่ยักษ์นะฮะที่กินผู้คนโอเคไปกันต่อฮะ คิโอน่าจะเป็น main character ที่ NPC ทุกตัวรู้จักนะวิในโรงเรียนมันจะมีประตูลูกกรงอะไรแบบนี้ด้วยเหรอไปไปไปเข้าห้องต่อไปกันครับ <laughs> ได้เหรอวะต้องจ่ายกระสุน10 นัดนะฮะเพื่อที่จะเข้าไป เฮ้ย Hidden Room แต่ว่านี่คืออะไรอ่ะสวัสดีทุกคนเข้ามาเช็คซีน่าวีเวียโบเวียโบขอบคุณมากอะไรของมึงเนี่ยเป็นคู่บ่าวสาวเหรออ๋อฉันไม่ได้อ้วนขนาดนี้มาก่อนหรอกนะ ไม่มีอะไรเลย เพลงมันจะร้อนไปถึงไหนเอาไปห้องต่อไปหุย ห้องเครื่องดนตรีนะฮะแต่ว่าเปียโนนี้มันน่าจะเกี่ยวกับไอ้เมื่อกี้แน่เลย เฮ้ยแสดงว่าไอ้เมื่อกี้มันคือรหัสลับนะทุกคนเอาละคุณต้องไปไขปริศนาธรรมมันคือรหัสอะไรกันแน่แล้วต้องมากดให้ถูกนะฮะให้ตายสิจอร์ดกลับไปห้องเมื่อกี้กันใหม่เพื่อที่จะดูว่าจริงๆแล้วต้องกดอะไรกันแน่กดตายกดตายโกคือยังไงอ่ะมันน่าจะต้องกดยังไงก่อนวะ C E D F หรือว่ามันไล่เป็น A B C วะเอ้ย A B C จริงด้วยเออไล่เป็น A B C นะอ๋อน่าจะไล่มาจาก2ตัวหลังแล้วก็ขึ้นมาเริ่มตัวแรกใหม่หรือมันเกี่ยวกับไอการที่แบบขึ้นขึ้นลงลงเกี่ยวไหมเราจะคิดมากไปเองอาจจะง่ายกว่าที่คิด อ้าวไม่ใช่วะไม่ใช่ เอ้ยไม่แล้วมันแก้ยังไงวะเนี่ย
2 hours later.
กดอย่างละ2ฟ้าอาจจะใช่นะฮะกดอย่างละ2
6 hours later.
ไม่นะกูจะผ่านยังไง
6 months later.
กระดาษที่ว่าอยู่ในห้องเป็นโนเลยเอาจริงเหรอแอบไปดู spoil มาให้ใช่ไหมขอบคุณมากนะครับอ๋อนี่ไงน่ารักมากฮะน้องเต้โอเคแล้วยังไงต่อ A เท่ากับ3อ๋อโอเค5 7 7 1 1 4 9เอาละกู5คือ B 7 D D 1 F 4 E 9 C โอเคงมอยู่ตั้งนาน <laughs> ไป B อยู่ไหนวะตัวสุดท้าย B ตกใจหมด <laughs> ชั่วมากเจ้ามาโผล่อะไรตอนนี้คุณหลอกดาว ขอบคุณน้องเต้มากนะฮะที่ทำการหาคำตอบมาให้เป็นที่เรียบร้อยนี่ก็งมอยู่ตั้งนานเนาะฉันมาแล้วน้องบัก บายครับอ้าวยังไม่เจอบักอีกว่ะอุ้ยอันนี้มันคือห้องแบบว่าเติมอุปกรณ์เลยใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรนะห้องเตรียมสู้อะเตรียมบวกแล้วนะฮะจังหวะนี้โรงเรียนที่ไหนมีกระสุนเยอะขนาดนี้ประเด็นมึงไม่ใช่แล้วไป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  let's go everybody let's go โอ้มันคือห้องน้ำฮะทุกคนห้องน้ำทำไมถึงอยู่ในกระจกวะถามจริงเฮ้ย what is that นะฮะ นั่นมันคืออะไรเนี่ย หิวโอ้โห หน้าตาอุบาทมากมันคือสัตว์ประหลาดที่กินผู้คนใช่ไหมไอตัวนี้หูยเหลือแต่ซากอะดูดิ เฮ้ย ไม่น่าใช่ <laughs> พ่นน้ำอะไรออกมา นอกจากหน้าตาจะเหมือนแล้วเฮ้ยยิงไม่โดน ฉันโดนน้ำของมันโหน้ำมันเอียงด้วยนะทุกคนกูจะตายเพราะไอตัวนี้เหรอเนี่ยถ้าอยู่ใกล้นะ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ น้องนุ่มของเรา น้องนุ่ม จบสักทีเดี๋ยวนะมันมีรูอะไรอยู่ตรงกำแพงฉันจำได้ว่ามีบางคนบอกว่ามันจะมีอควาเรียมก็คือข้างในน่าจะเป็นอควาเรียมอีกทีนะทำไมกูต้องเข้าไปในนี้ฮะ โอ้โห มีความ สยดสยอง อิว ฮะมีรถไฟอยู่ในนี้ได้ยังไงเนี่ยอ๋อออกมาเจอรถไฟแล้วคือเมื่อกี้มันคืออควาเรียมเหรอข้างในไอตัวเอเลี่ยนนั่นนะ อุ้ยกกนไปฮะกด save เราอยู่ที่ไหนกันแน่อยู่หลังโรงเรียนหรือเปล่าเขาหลังโรงเรียนเหรอมีบันไดแต่เราจะเดินอ้อมไปดูก่อนว่ามันไปได้เปล่าไม่น่าได้นะน่าจะบังคับอุ้ย อ้อมไปได้ด้วยเฮ้ยห้องลับฮะทุกคนเป็นไงล่ะมันเป็นเกมของคนช่างสังเกต <laughs> สวัสดี I am Stan นะฮะ ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาโดยตลอด ฉันหวังว่าฉันจะโพสต์พวกรูปๆเนี่ยให้มันมากกว่าแต่ก่อนนะ ฉันมั่นใจมากว่าเธอจะชอบฉัน ขอให้เธอมีความสุขในทุกๆวัน ฉันเป็นแฟนคลับของเธอเลยแหละ ขอถ่ายรูปคู่ด้วยได้ไหมอะแน่นอนมาเลยหุยได้รูปมานะฮะหนึ่งรูป ไหนมาดูรูปซิว่ามันจะเป็นรูปยังไงนะฮะ เอ้า ดูไม่ได้ว่ะทุกคนทำอะไรได้แล้วเนี่ยหินนะ Lovely Signature อ่ะทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะโอเคเอาชิบหายแล้วเราก็เก็บอะไรไม่ได้แล้วดิเพราะว่ามันเต็มแล้วอะของเราเต็มหมดเลยเอาชิบเปงแล้วเก็บเลือดไม่ได้ด้วยนะฮะทุกคนหุยลงมาบันไดนะฮะตอนนี้บันไดจะไปไหนลงไปเรื่อยๆนะฮะสุดทางอ๋อนี่ไงอควาเรียมว้ายว้ายเฮ้ยเฮ้ยฮะมันคือกล่องปะมันไม่กินเราอะมีปลาฉลามด้วยประเด็นนะฮะมันเป็นกล่องที่ไม่กินเราอะตกใจหมดอุ้ยขนมแต่เก็บไม่ได้อะเพราะว่าของเต็มมาทำไงดีทุกคนเฮ้ยอยากเพิ่มเลือดอะกูเก็บมาทำไมมึงให้กูมาทำไมไม่กินก็ได้เลือด40เราจะบวกอุ้ยนี่ไงโหหลงทางอยู่ตั้งนานฉันขอกินหน่อยอุ้ยปลาฉลามตัวใหญ่มากนะฮะเพิ่มเลือดป่าวะเหมือนจะไม่เพิ่มอะไรนะกูกินทำไมถามจริงไม่ได้เพิ่มอะไรกูเลยอุ้ยในอควาเรียมมีศพคนนะฮะแล้วก็ปลาฉลามอย่าบอกนะว่าบั๊กที่ซ่อนอยู่มันคือต้องมีอะไรโผล่มาให้เราตกใจแน่ๆอุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อ๋อลานไอซ์สเก็ตของเรานี่มันเป็นแบบว่า mission ให้เราผ่านอีกแล้วใช่ไหมไปทางไหนตอนนี้ไปทางไหนน่าจะทางนี้นะเดาว้ายไม่ใช่เฮ้ยผ่านแล้วเว้ยทำไปทำมาผ่านเฉยไปกันต่อฮะเว้ยอิวนี่คือบั๊กเหรอเนี่ยฮัลโหลด้วยยักษ์นะฮะเขาบอกว่าบั๊กเนี่ยสามารถบอกว่าช่วยเราออกจากเกมนี้ได้คุณมาหาบั๊กนั่นหรือเปล่าก็คืออยู่ในชั้น6ด้านซ้ายมือคือยิงที่ผนังแล้วก็ไปที่ชั้น4ยิงผนังอีกที and come back to me when you finish มึงให้กูไปทำอะไรเนี่ยฮะก็คือขึ้นไปชั้น6ยิงผนังด้านซ้ายมือแล้วก็ลงมาชั้น4ยิงผนังด้านซ้ายมืออีกทีแล้วค่อยเดินกลับมาตรงนี้ใหม่นะฮะว่าแต่กูจะขึ้นไปชั้น6ได้ยังไงจบนี่เลยได้ไหม <laughs> Why did you shoot me ออกกระเบื้องแผ่นที่6ไทยใช่ใช่ใช่1 2 3 4 5 6 8 12โอเคไม่เห็นจะได้อะไรเลยอ๋อเขาให้กดที่กำแพงเหรอโว้สุดยอดนะฮะขอบคุณนะฮะทุกคนอ๋ออันนี้มันแค่บอกให้มาห้องลับเฉยๆในขณะที่โลกนี้ช่างโกลาหลขนาดนี้ไอคนนี้ก็ยังโฟกัสอยู่กับคอมพิวเตอร์นะฮะรู้สึกเขินเหรอที่แบบว่ามีสาวน้อยน่ารักอย่างเรามาคุยด้วยนะฮะอ๋อนี่คือโปรแกรมเมอร์นะฮะ I make you walk I made you talk นะฮะ ก็คือไอเนี่ยเป็นผู้สร้างเหรอ ก็คือเป็นคนที่แบบว่านั่งแล้วก็คอยดูเวลาที่ฉันตาย <laughs> บอกว่าหิวนะฮะ เพราะไม่ค่อยได้กินอะไร แต่มี spicy food อะไรบ้างไหม อยู่ดีๆก็มาขอ spicy food กับเรานะฮะ 1 2 3 4 5 6 มันบอกให้ไป 6 แล้วก็ไป 4 แต่มันบอกให้ยิงไม่ใช่เหรอ 5 6 อันนี้ 6 แล้วก็ไป 4 แล้วก็กลับไปหามัน โอเค ฉันทำทุกอย่างที่นายบอกแล้ว ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่แล้ว ก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะสิ นี่ล้อกันเล่นใช่ไหม ไม่ไม่ไม่ ไปที่กระเบื้องแผ่นที่ 8 นะฮะ and touch the wall ฉันเชื่อนายได้ใช่ไหม มันเป็นความจริง ฉันจะลองดู แผ่นที่ 8 นะฮะ 1 3 4 6 7 8 touch the wall เฮ้ย นี่มันห้องของเพื่อนเรานี่ ว่าแต่โดมินิอยู่ไหน เธออยู่ไหนโดมินิ เฮ้ย อันนี้เป็นอีกห้องหนึ่งนะฮะ โดมินิเป็นบอสลับเหรอ last boss ปะเนี่ยโดมินิฮะ นั่นไงโดมินิ โดมินิ เป็นยังไงบ้าง ฉันจะปลดปล่อยเธอเอง โอ้โห อีโอ้โห มึงบิดขนาดนี้ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เดี๋ยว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  ปล่อยฉันไว้เถอะ ไปหาบัคบางทีมันอาจจะสามารถช่วยฉันได้ โอเค รอฉันแป๊บ ฉันจะช่วยเธอเอง ฉันสาบาน โดมินิอีดอก มึงยังไม่ตายได้ยังไงเนี่ย มึงโดนขนาดนี้เนี่ย อุ้ย what the มันคือบั๊กใช่ไหมทุกคน แล้วยังไงเราต้องทำอะไรอีกกันเนี่ย มันก็น่าจะเป็นแบบว่าถ้ากูกดนี่ก็คือออกจากเกมเลยนะฮะ เป็นห้อง blue screen นะฮะ อยู่ดีๆก็อุ้ย โอ้โห โคตรเก่าเลยทุกคน มีใครรู้จักอันนี้ไหม ตอนเด็กๆนี่สมัย Windows XP อะไรเงี้ย Windows 98เดี๋ยว Windows 98 ใช่ไหม อะไรเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะ นี่มันคือ อย่าบอกนะว่า นี่มันคือเกม ฉันต้องทำยังไงต่อ ต้องทำยังไงต่อไป อ๋อ มียังมีอยู่ข้างบนอยู่ฮะ อ๋อ อุ้ย อ๋อ นี่มันน่าจะเป็นห้องเป็นแบบโซนบั๊กแล้วนะตอนนี้ เกมอินดี้จัดเลยบอกเลย ใกล้แล้ว มันต้องใกล้แล้วแหละ ใกล้บอสแล้ว เราต้องช่วยเธอให้ได้โดมิเนะโอ้โห สตาร์ทเครื่องแบบเวอร์ชันโอ s คูลนะฮะ ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย แล้วฉันต้องไปทางไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอสว่ะ บอสว่ะทุกคน บอสก็มานะฮะ จังหวะนี้ อยากจะไปจากที่นี่ซะเหรอ ชนะฉันให้ได้ซะก่อนสิ แกเป็นใครแล้วกูอยู่ที่ไหนเนี่ย <laughs> ฉันคือ Final Boss ของ this game นะฮะ ก็คือบอสตัวสุดท้ายของเกมนั่นเหรอ ใช่แล้ว ในเกมเนี้ยควรจะต้องมี Final Boss สิแล้วไงต่ออ่ะ มึงจะสู้กับกูใช่ไหมอ่ะไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอาเหอะเร็วๆ เออมาบวกเลย บวกเลย บวกอ้าวแล้วบวกไงวะเนี่ย อ๋อ โอเค ต้องทำลาย barrier ก่อนนะ หุยไม่ได้หรอก ไม่ได้หรอก ไม่ได้แดกกูหรอก เราจะชนะเลยดีไหมหรือเราจะแกล้งตายก่อนดีอะทุกคน เราแกล้งตายสักทีก่อนดีไหม ไปครับ ขอแกล้งตายสักทีก่อนละอ๋อมันตายแบบเดิมว่ะทุกคน มันไม่ได้ตายแบบ <laughs> และตายแบบนี้ด้วยนะ มาเด้ อุ้ย well done นะฮะทำดีมากต่อไปคือพลังที่แท้จริงของฉัน อุ้ย Let's fight นะมาสู้กันอุ้ย คือไงอะ ว้ายอุ้ยยิง beam ยิง beam ได้ด้วย มาเด็กครับก็มาเด็กครับ ว้ายโอ้ เฮีย ต้องชนะแล้วแหละตาเนี้ยโดน congratulation ทุกคนใครเอาชนะฉันได้เธอชนะ ฮะแล้วคือไงวะคือก็ระเบิดตัวเองเหรอคือเลยระเบิดตัวเองแล้วไงต่อ จบแล้วปะ เฮ้ยทุกคน มันยังไม่จบมันยังไม่จบหรอก แล้วไงอยู่ดีๆออกมาที่ชายหาดนะฮะตอนนี้หลังจากชนะบอสได้นี่คือจุดสิ้นสุดงั้นเหรอฉันอยู่ที่ไหนกันแน่เนี่ยตอนนี้แล้วฉันได้ออกจากเกมหรือยังยังเดี๋ยว <laughs> เสียงใครนะไม่ต้องสนใจฉันหรอกมันแค่เสียงที่พูดในฉากจบนั่นแหละ <laughs> โอเคมีใครโกหกฉันไหมที่ว่าบัคเนี่ยสามารถช่วยให้ฉันหนีออกไปได้ ใช่ถ้าฉันไม่สามารถช่วยเพื่อนได้ถึงแม้ว่าฉันจะโหลดเกมนั่นก็หมายความว่าฉันไม่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของฉันได้เลยไม่ว่ายังไงก็ตามใช่ก็นั่นก็เพราะว่าเธอคือ character ในเกมยังไงล่ะจริงๆแล้วน่ะเธอไม่สามารถช่วยเพื่อนของเธอได้เธอไม่สามารถออกจากเกมได้ด้วย เชี่ยนี่จริงวะเนี่ยจะลองเลยนะเนี่ย ทำไมอ่ะทำไมฉันไม่สามารถออกจากเกมได้ทำไมฉันไม่สามารถอยู่อย่างมีความสุขในเกมทำไมเกมถึงแย่ขนาดนี้ไม่แฟร์เลยโชคชะตาของฉันมันไม่แฟร์ฉันทำอะไรที่มันแย่นักเหรอหรือฉันทำอะไรที่มันผิดเธอไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกนะ ฉันไม่ต้องการแบบนี้ใครก็ได้ช่วยทีอยากได้อะไรล่ะอย่างน้อยฉันก็ขอให้เจอเพื่อนของฉันทั้งสองอีกสักรอบเถอะนะ ได้ไหมเธอจะต้องผิดหวังยังไงก็ได้ได้โปรดโอเค เฮ้ย illusion กลับมาแล้วนะฮะทุกคน คิโอ โดมินิดีใจมากเลยที่เจอพวกเธอสองคนอีกรอบทำไมมันลอยมาวะเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอทั้งสองน่ะ <laughs> ก็เพราะว่าพวกเราไม่ได้สร้างแอนิเมชันเดินให้พวกเขาน่ะสิ <laughs> ลองง่ายแป๊บช่างแม่งฉันโอเคแล้ว ที่ได้เจอพวกเธออีกรอบเธอต้องการอะไรอีกไหม ไม่ละฉันไม่ต้องการอะไรแล้ว Thank you for playing ว่ะทุกคน ฉันหวังว่าเราจะได้พบกันอีกนะในอนาคต บ๊ายบาย ไอ้ <laughs> จบจริงวะเนี่ย นอกจากเกมจะบั๊กเลยนะทุกคน หน้านอนก็ยังบั๊กไปด้วยนะฮะตอนนี้ อะไรวะเนี่ย กูเล่นเกมอะไรลงไปทุกคนรู้สึกยังไงหลังเล่นจบนะฮะ สงสารน่ะคิโอเป็นคนเดียวที่มีความแบบนึกคิดปะเป็นเหมือนกับคนที่มีความก็คือเรานั่นแหละคิโอก็คือเราปะจะบอกว่าเป็นเกมที่ดีมันก็ ไม่ขนาดนั้น